นางพิมพ์แล้วก็ขุนแผนนะครับผม เนี่ยต้นมะขามยักษ์ต้นนี้ประมาณ สิบคนโอบขุนแผนครับผมม้าสีหมอกนะครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นหลวงพ่อเกจิอาจารย์ดังนะครับผม ตำนานอยู่ตรงนี้นะครับผม ขออนุญาตนะครับ ปลาคาร์ฟก็มีปลานิลก็มี ต่างกระจายได้นะครับ ตรงนี้โยนเหรียญ เดี๋ยวเป็นชมพญาเต่ายักษ์ หลวงปู่คงนะครับผม นี่ครับต้นอะไรครับต้นไทรปะ เนี่ยใหญ่มากเลยครับราก นี่ครับบรรยากาศสวยงามร่มรื่นนะครับ บันทึกภาพนะครับ ก็เป็น มีคนมากราบไหว้นะครับผม สาธุ สวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อย channel นะครับวันนี้ลุงน้อยมาที่วัดแคนะครับผมเป็นคุ้มขุนแผนนะครับผม เนี่ยครับผมตอนนี้อยู่ที่ต้นมะขามยักษ์นะครับผมไปกันเลยครับผมเนี่ย ต้นมะขามยักษ์ ยักษ์พันปีนะครับ แต่น้อยไม่ได้มานานแล้วนะตอนนี้ก็สร้างใหม่ทำใหม่นะครับผมตอนนี้เป็นนางพิมพ์แล้วก็ขุนแผนนะครับผม เนี่ยต้นมะขามยักษ์ต้นนี้ประมาณ สิบคนโอบนะใหญ่นะครับ ตำนานก็ว่า ขุนแผนก็เสก ทำใบมะขามเนี่ยครับเป็นต่อยักษ์นะครับเป็นต่อ ตามตำนานครับผม นี่ครับ เดี๋ยวนาพาเดินชมนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น <coughs> ขุนแผนครับผมม้าสีหมอกนะครับนี่ครับ นี่ครับ อ่าครับผม นี่ครับผมวัดแคนะครับผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม เข้ามาชมมาเที่ยวได้นะครับผม นี่ก็เป็นหลวงพ่อเกจิอาจารย์ดังนะครับผม นี่ครับ อ่าร่มรื่นนะครับผมมาเที่ยวมาชมอยู่ติดแม่น้ำนะ <coughs> ตรงนี้แม่น้ำท่าจีนนะครับผม วัดแคนะครับเป็นวัดที่อาจารย์ อาจารย์ลักษณ์พันธงมา มาสร้าง เศรษฐีนวโกฏนะครับเดี๋ยวลุงน้อยจะพาไปชมนะครับติดตามไปเลยครับ ตรงนี้เป็นคุ้มขุนแผนนะครับนะ ก็น่าจะเป็น บ้านขุนแผนนะครับผม นี่ครับ นี่จ้ะ ขุนแผนเป็นบุตรสำคัญนะครับเป็นนักคดีนะครับผมเนี่ยครับตำนานอยู่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวน้อยจะพาเข้าไปชมนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวก็ถอดรองเท้าก่อนนะครับผม นี่นะครับผม นี่ครับเป็นบ้านคุณช้างไอ้ขุนแผนนะครับผม ขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ ร่มรื่นดีนะครับเย็นสบายเลยครับ อ่าก็จะมีเปมี นี่ครับ สมัยโบราณนะครับผม อืม ตรงนี้ก็เป็นครัวนะครับผม เนี่ยครัวสมัยโบราณมีสากมี เตานะครับผม เรือนครัว นี่ครับ ก็จัดแสดงไว้ให้นักท่องเที่ยวได้รับชมนะครับผม เนี่ยเรือนครัวนะครับผม นี่เป็นเรือนนอน ขออนุญาตนะครับ นี่จ้ะ อืมเป็นเสื้อผ้าตัวนี้เป็น เสื้อผ้านางตะเคียนนะ
ครับส่วนห้องนี้นะครับเป็นห้องเรือนนิทรรศการครับเรื่องราวชีวประวัติของขุนแผนนะครับผม
นี่ครับผม ตรงนี้ก็น่าเหมือนจะเป็นเป็นที่แสดงละครด้วยนะครับผมคล้ายๆกับที่แสดงละครขุนช้างขุนแผนนะครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆนะครับ มาชมได้นะครับผม วัดแคนะครับ คุ้มขุนแผนนะครับผม อืม นี่ครับ จะพาชมรอบๆนะครับผม อากาศเย็นมากเลยนะลมเย็นเย็น ต้นไม้ใหญ่มันเยอะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะขามยักษ์เหมือนกันนะ วัดแคต้นมะขามใหญ่เยอะนะครับผม นี่ครับ เนี่ยต้นมะขามเหมือนกันครับ รอบรอบบ้าน <coughs> ขุนขุนแผนนะครับผม พาชมบรรยากาศรอบๆนะครับผม ก็มีนักท่องเที่ยวเดินขึ้นไปชมนะครับผม มาชมได้ครับผม บ้านโบราณบ้านขุนช้างขุนแผนนะครับผม ครับจุดนี้ก็เป็น เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับผม ครับ สาธุ นะครับ แล้วก็ รูป รูปปั้นนะคุณขุนแผนด้วยนะครับ นี่ครับ นี่จ้ะ ครับตรงนี้ก็เป็น อ่าท้าวเวสสุวรรณนะครับผม จุดนี้ครับผม ก็มามีคนมา มาไหว้นะครับผม ครับตัวนี้ก็เป็นต้น ต้นเดิมอินเดีย นี่ครับต้น เขาเรียกต้นอะไรครับต้นไทรปะ เนี่ยใหญ่มากเลยครับราก นี่ครับบรรยากาศสวยงามร่มรื่นนะครับ ก็มาเที่ยวชมได้ครับผม ไหว้พระไหว้ ท้าวเวสสุวรรณได้นะครับ จ้ะ อันนี้ก็จะเป็น อ่าโบราณสถานเก่าแก่นะครับผม เป็นธาตุเก่านะครับผม นี่ครับ ด้านหลังก็เป็นที่จอดรถได้นะครับผม เนี่ยมาปล่อยปลาปล่อยสัตว์ได้นะครับปล่อยนะ ก็จะเป็นตลาดชุมชนบ้าน บ้านค่ายเก่านะครับวัดแคก็จะเป็น เป็นตลาดเลยนะครับตรงนี้จะเป็น ชาวบ้านนะครับมา จำหน่ายสินค้านะครับผมของบ้านๆนะครับผม เป็นของจับสารก็มีนะครับ จ้ะเดี๋ยวเข้าไปชมด้านในก่อน วิหารพุทธ พระพุทธมงคลนะครับ ตรงนี้เป็นวิหาร เข้ามากราบไหว้ได้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล นี่นะครับ สาธุนี่นะครับขออนุญาตหน้าลูกหลานขอบันทึกภาพนะครับ เพื่อเป็น มีคนมากราบไหว้นะครับ สาธุ สินค้าของชาวบ้านชาวบ้านนะครับ มาจำหน่ายนะครับเป็นมะม่วงเป็น ของกินก็มีครับ น้อยก็จะพามาชมต่อยักษ์ ตรงนี้เป็น ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นดีมากครับ อ๋อไม่ได้มานานนะครับตรงนี้ ก็จะเป็น ครับจุดนี้ก็เป็นเศียรครอบครูและหุ่นแม่นางวันทองนะครับผมจุดนี้ครับผม จะจะอยู่ข้างในนะครับผม หาเข้ามาชมได้นะครับ หาทุกคนนะครับผม อืม นี่ครับเป็น อืม บ่อปลาคาร์ฟก็มีนะ สวยงามมากเลย อืมปลาคาร์ฟก็มีปลานิลก็มี
ทำไมหน้าจอมันดำจังอะ
อืมปลานิลก็มี อืม
ก็ใคร
เดี๋ยวไปดูน้ำตก
แล้วเขามากันยัง เฮ้ยเธอเอาต้นไม้นี่ให้แม่ลูก
ดูน้ำตก ตรงนี้ก็ให้อาหารปลาคาร์ฟได้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะครับ ตรงนี้ต้นเหรียญพระ พระสังกัจจายได้นะครับ ตรงนี้โยนเหรียญ เดี๋ยวเป็นชมพญาเต่ายักษ์ นี่ นี่นะครับพญาเต่ายักษ์ อ๋อหลวงปู่คงนะครับผม นั่งพญาเต่านี่ครับ หลวงปู่นี่ครับเป็น เป็นศาลนะครับผม ศาลกุมารศาล มียักษ์นะครับ แม่ตะเคียนมั่งอะไรครับผมนี่ รวมรวมอยู่นี่นะครับ ชุดแม่ตะเคียนมีนะครับผมต้นไม้ ไม้ใหญ่ตรงนี้ จ้ะ ร่มรื่นดีครับผมบรรยากาศดีนะ เดี๋ยวพาชมอยู่ติดแม่น้ำนะครับน้ำท่าจีน เดี๋ยวดูแม่น้ำท่าจีนนะครับ นี่นะครับ น้ำก็ไม่เยอะนะแม่น้ำท่าจีนตอนนี้ นี่ครับ ติดแม่น้ำนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาชมของกิน นี่ครับ กล้วยด้วยมือนางทอดนะครับ นี่ก็มีผัก ผักขายนะครับชาวบ้านชาวบ้านนะครับ
มีมะขามอ่อนด้วยนะคะ จริงๆ
น้ำนะครับ
รับอะไรเพิ่มได้นะคะ
มานั่งทานได้นะครับ มีก๋วยเตี๋ยวนะครับเมนูก๋วยเตี๋ยวมี
สั่งได้นะคะ
มาได้นะครับมาสั่งได้กินได้นะครับ
อะไรดีคะ
อืม นี่ก็เป็นจุดปล่อยปลาอืม นี่ครับ โอเคครับผม อ่ะ เดี๋ยวน้อยจะพา ไหว้
ปลาเพิ่มไหม
ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ทำบุญก่อนนะครับ เอาอะไรไหว้มั้งครับ
ทูบอยู่
อ๋อธูป นี่นะครับเป็นธูปแดงเนาะ จะจุดธูปกัน
มาเอาดอกไม้
เอาดอกไม้ด้วยเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับท้าวเวสสุวรรณ ก็จะเป็นชอบของแดงนะครับผม ธูปก็แดงนะครับผมแล้วก็ ดอกไม้แดง นี่จ้ะ เดี๋ยวขอพร พระอาทิตย์ ต้องพระคาถานะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ จ้ะนี่ครับ เดี๋ยวสวดมนต์แป๊บหนึ่งนะครับผม สาธุเรียบร้อยนะครับผม อ่าก้าวจบนะครับผมคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ท่านน้อยก็ต้องไปก้าวจบนะครับ โอเคครับผม สาธุ อ่า ตรงนี้เป็นเขตโบราณสถานนะครับ นี่จ้ะ เดี๋ยวลุงน้อยจะพาเดินเข้าไปดูนะครับผมน่าจะเป็น อ๋อตรงนี้น่าจะเป็นตรงน้ำตกนะครับผม โพรงน้ำตกนะครับเป็นถ้ำ ข้างบนก็จะเป็นน้ำตกนะครับ อ่ะโอเคครับผม ก็เดินพาเดินชมทุกจุดแล้วนะครับผม ตรงนี้สร้างมาเพื่อเป็นฐานของน้ำตกนะ
ไม่เย็นเท่าไหร่ค่ะมันมืด
แต่ก็เย็นๆครับก็มาชมได้ครับ
มันมืดค่ะ
นี่จ้ะ
มันเป็นค่ะ
โอเคครับผม เดี๋ยวจะเป็น เดี๋ยวจะพาไปชม ที่อาจารย์ลักษณ์มาก่อสร้างนะครับผม อยู่ในอุโบสถนะครับ ก็จะเป็นนะ นี่นะครับ ที่อาจารย์ลักษณ์มาสร้างก็จะเป็น ตรงนี้แหละครับ ที่เข้าไปเนี่ยครับพระพุทธมหาเศรษฐี ตรงข้างในเนี่ยนะครับ เออยังไม่ได้เข้าไป เดี๋ยวพาชมแป๊บนึงครับ นี่นะครับ ครับลุงน้อยก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม อ่าวัดแคนะครับ ตั้งอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมเป็นวัด ของคุณ อ่า ขุนแผนนะครับ ตามตำนานนะครับ ผมที่ว่าคุ้มขุนแผนอยู่ตรงนี้นะครับ ผมแล้วก็ มาชม เศรษฐีนวโกฏนะครับ ผม ของอาจารย์รัฐฟันธงนะครับ มาสร้างอยู่ที่อุโบสถตรงนี้นะครับ ผม ครับผมแล้วก็ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ผมเป็นของพระอาจารย์ พระครูสิรินี่นะครับ ผมที่เจ้าอาวาสเนี่ยครับ เจ้าคณะอำเภอนะครับ มาเป็นผู้สร้างนะครับผม อ่าสุดท้ายนี้ลุงน้อยก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับลุงน้อยนะครับ อ่าเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับลุงน้อยด้วยนะครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ